สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องเรียนออนไลน์ บายครูพิลาค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้หน่วย วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันได้ยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับสาระการเรียนรู้นะคะเด็กๆ 1นะคะ การเชื่อมโยงลักษณะหรือคุณสมบัติอย่างง่ายของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนะคะเด็กๆ 2นะคะ การทดลองการจมการลอย การกำเนิดของเสียงนะคะเด็กๆ 3นะคะ การดึงดูดและการผลักของแม่เหล็กนะคะ 4 ประโยชน์และโทษจากการใช้พลังงานนะคะ และ 5 การสังเกตดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวนั่นเองค่ะเด็กๆ และสำหรับวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมวัยนะคะ เป็นการส่งเสริมให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้โลกธรรมชาติรอบตัวเรา และพัฒนาทักษะการสืบเสาะหาความรู้ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีการแสวงหาความรู้ การแก้ไขปัญหา การมีเหตุผล และการใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์อย่างง่าย ในการทำกิจกรรม การลงมือค้นหาคำตอบด้วยวิธีการต่างๆที่เหมาะสมนั่นเองค่ะเด็กๆ และสำหรับเรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงลักษณะหรือคุณสมบัติอย่างง่ายของสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัว และการนำไปใช้ประโยชน์ต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวและรอบๆตัวเรานะคะเด็กๆ แต่ละอย่างนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งขนาดน้ำหนักหรือส่วนสูงนะคะเด็กๆ เช่นนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างเป็นเงินนะคะ กระเป๋าผ้า ฟุตบอล แล้วก็ดินสอนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งที่คุณครูกล่าวมานี้นะคะ ทุกอย่างล้วนมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ทุกอย่างก็มีประโยชน์ต่อตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ฟุตบอล ดินสอก็มีประโยชน์กับตัวเรานะคะ ส่วนกระเป๋าผ้ามีประโยชน์กับเราแล้วยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการทดลองการจมการลอยของสิ่งต่างๆนะคะ และการทดลองการกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการทดลองการกำเนิดเสียงกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเสียงเกิดจากอะไร และอวัยวะใดที่ใช้ในการรับเสียงคะเด็กๆ อวัยวะที่ใช้ในการฟังเสียงนะคะเด็กๆ นั่นก็คือหูนั่นเองค่ะเด็กๆ และเสียงนะคะ เกิดจากการเคาะ ดีด สี ตี เป่า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้เกิดเสียงขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองไปทดลองการกำเนิดเสียงตามคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะเด็กๆ
เสียงและแหล่งกำเนิดเสียง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง เราสามารถทดลองการเกิดเสียงด้วยวิธีสนุกๆเหล่านี้ครับ การดีดเส้นเอ็น การดีดเส้นเอ็นที่ขึงบนแผ่นไม้ เส้นเอ็นจะสั่น และเราจะได้ยินเสียงจากการสั่นของเส้นเอ็น การเคาะส้อมเสียง เมื่อใช้ค้อนยางเคาะที่ขาส้อมเสียงข้างใดข้างหนึ่ง จะทำให้เกิดเสียง และลองใช้นิ้วแตะที่ขาส้อมเสียง จะรู้สึกว่าขาส้อมเสียงมีการสั่นสะเทือน นี่นะครับทำให้เกิดเสียง การดีดไม้บรรทัดให้สั่น ใช้มือกดไม้บรรทัดข้างใดข้างหนึ่งไว้ที่โต๊ะ แล้วอีกข้างหนึ่งยื่นออกมา ดีดส่วนที่ยื่นออกมาพ้นโต๊ะ เราจะสังเกตเห็นการสั่นของไม้บรรทัด การเกิดเสียงจากเครื่องดนตรีต่างๆ ทั้งการดีด สี ตี เป่า จะมีการสั่นสะเทือน จะทำให้เกิดเสียงได้หลายแบบครับ ระดับของเสียงมีความดังที่แตกต่างกันตามที่มาของเสียง เราควรระมัดระวังเสียงที่มีความดัง เพราะอาจเกิดเป็นอันตรายต่อการได้ยินนะครับ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการดึงดูดและการผลักแรงของแม่เหล็กนะคะ การทดลองและการสรุปการออกแรงกระทำต่อวัตถุต่างๆกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของแม่เหล็กกันก่อนเลยนะคะ แม่เหล็กนะคะเป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติดึงดูดเหล็กและโลหะบางชนิดนะคะ จะมี2ทิศทางที่มีลักษณะคือขั้วเหนือนะคะ จะแทนด้วยตัว N นะคะเด็กๆ และขั้วใต้จะแทนด้วยตัว S นั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ จะผลักกันนะคะ และขั้วแม่เหล็กที่ต่างกันจะดึงดูดกันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะว่าแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง ถ้าเด็กๆ อยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองการดึงดูดของแม่เหล็กกับกงกิ่งกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สู่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของกุ๋งกิ่งค่ะ โจทย์วันนี้คือ เราจะเอาแม่เหล็กมาทดลองดูด ดูว่าของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดได้ และของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ อุปกรณ์ในการทดลองอย่างแรกต้องมีก็คือ แม่เหล็กค่ะจากนั้นเพื่อนๆก็เตรียมของที่อยากจะทดลองวันนี้กุ๋งกิ่งเตรียมคลิปหนีบกระดาษดินสอ กรรไกร ไม้แขวนเสื้อ กิ๊บติดผมแล้วก็กระดาษสีขาวมาค่ะ เริ่มต้นจากอะไรดีนะ นี่เลยกระดาษสีขาวดูซิว่าแม่เหล็กจะดูดไหมนะ1 2 3เอา ไม่ดูดนี่นะ งั้นลองกรรไกรบ้างดีกว่า กุ่งกิ่งว่าต้องดูดแน่ๆเลย <laughs> เพื่อนๆว่าแม่เหล็กจะดูดกรรไกรไหมคะ มาลองดูกันนะ 1 2 3 เย้ ว้าวดูดจริงๆด้วย กุ่งกิ่งทายถูกค่ะ <laughs> คราวนี้ลองคลิปหนีบกระดาษบ้างดีกว่า เพื่อนๆลองทายดูนะว่าแม่เหล็กจะดูดไหม ไหนดูสิว่าใครทายถูกบ้าง 1 2 3เฮ้ย ดูดค่ะเพื่อนๆดูสิคะติดแน่นเลย <laughs> ฮ่า งั้นเรามาลองเลือกกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆว่าของที่เหลือดินสอไม้แขวนเสื้อกิ๊บติดผมจะมีอะไรที่แม่เหล็กดูดบ้างนะ เรามาทดลองต่อกันค่ะ จับตาดูดีๆนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมแม่เหล็กจึงดูดของบางสิ่งได้แต่ดูดของอีกสิ่งไม่ได้ เพราะในแม่เหล็กจะมีสารที่เรียกว่าสารแม่เหล็กหรือ magnetic substance ที่ทำให้แม่เหล็กสามารถดูดสิ่งของต่างๆรอบตัวได้ ซึ่งแม่เหล็กจะดูดของที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบเช่นเดียวกันหรือง่ายๆก็คือแม่เหล็กจะดูดสิ่งของที่เป็นเหล็กหรือโลหะแต่จะไม่ดูดสิ่งของที่เป็นไม้พลาสติกหรือกระดาษนั่นเอง
ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องประโยชน์และโทษของพลังงานกันนะคะ เด็กๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กๆ พลังงานน้ำนะคะ เด็กๆ พลังงานน้ำนะคะ คือพลังงานที่เกิดจากการไหลของน้ำนะคะ เด็กๆ น้ำนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็ยังมีโทษด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของพลังงานน้ำกันนะคะ เด็กๆ น้ำนะคะ มีประโยชน์ให้กับมนุษย์เราโดยการใช้อุปโภคบริโภค ใช้ในการเกษตร ใช้ในการ เลี้ยงปลานะคะ ใช้ในงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วน้ำยังใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เด็กๆ หรือที่เขาเรียกกันว่าไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ เด็กๆ เมื่อมีประโยชน์แล้วก็ต้องมีโทษด้วยนะคะ เด็กๆ น้ำถ้ามีปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมแบบนี้นะคะเด็กๆ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ เราทุกคนจะต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะคะเด็กๆ โดยการที่เราไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ เมื่อเลิกใช้ให้ปิดน้ำทันทีนะคะเด็กๆ และในส่วนพลังงานลมนะคะเด็กๆ พลังงานลมเป็นพลังงานที่มีอยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะ เป็นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ไม่ต้องหาซื้อที่ไหนนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมคะเด็กๆ พลังงานลมนะคะ เขาจะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ และโทษของพลังงานลมนะคะ เมื่อมีลมแรงจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ต้นไม้หักโค่นหรือบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะคะ เด็กๆ หรือสิ่งของบางอย่างปลิวไปตามลมแบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการสังเกตดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวนะคะ เด็กๆ สำรวจบอกชื่อที่เป็นเทคโนโลยีทางอวกาศนะคะ เช่นจรวดและยานอวกาศดาวเทียมแบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดู การสังเกตดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เรามองเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลากลางวันนั่นเองนะคะ เด็กๆ ดวงอาทิตย์นะคะ จะมีรูปทรงวงกลมนะคะ เด็กๆ ให้แสงสว่างและให้ความร้อนแก่โลกของเรานะคะ เด็กๆ ส่วนดวงจันทร์และดวงดาวนะคะ เราจะสามารถมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวได้ในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆ ส่วนลักษณะของดวงจันทร์นะคะ เด็กๆ จะมีผิวขรุขระนะคะ มีแสงนวลบางครั้งก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งเสี้ยวนะคะ เด็กๆ และดวงดาวนะคะ จะมีลักษณะเป็นทรงขนาดใหญ่ มี5แฉก ดวงดาวอยู่ไกลจากโลกของเรามากๆเลยนะคะ เด็กๆ มีแสงสว่างอยู่ในตัวนะคะ จะเห็นเป็นแสงกระพริบไปมานะคะ เด็กๆ
เด็กๆคะถ้าเราอยากออกไปสำรวจอวกาศนอกโลกเนี่ย เด็กๆคิดว่าเราจะต้องใช้ยานพาหนะชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้อง ใช้ยานพาหนะจรวดหรือยานอวกาศนั่นเองนะคะ เด็กๆ จรวดนะคะ เป็นยานอวกาศนะคะ ที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงมากนะคะ โดยใช้เชื้อเพลิงในตัวเองที่บรรทุกไปด้วย เผาไหม้จนเป็นแก๊สพุ่งออกมาจากส่วนท้ายนะคะ เด็กๆ จนเกิดแรงฉุดขับดันตัวจรวดให้พ้นแรงโน้มถ่วงของโลกออกไปสู่อวกาศได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูยานอวกาศกันนะคะ เด็กๆ ยานอวกาศนะคะ เป็นยานหรือเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อบินไปในอวกาศโดยตรงเลยนะคะ ยานอวกาศถูกนำมาใช้สำหรับวัตถุประสงค์ที่หลากหลายนะคะ รวมถึงการสื่อสาร โทรคมนาคม การสังเกตโลก การอุตุนิยมวิทยา การนำทาง การสำรวจดาวเคราะห์ และการขนส่งของมนุษย์และสินค้าอีกด้วยนะคะ เด็ก
และต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูดาวเทียมกันนะคะดาวเทียมนะคะเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นให้โคจรรอบโลกหรือฟากฟ้าอื่นๆได้อย่างดาวเคราะห์ภายในบรรจุอุปกรณ์เก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอวกาศและถ่ายทอดข้อมูลนั้นลงมายังโลกรวมทั้งใช้เป็นอุปกรณ์ในการคมนาคมด้วยนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมการศึกษากันนะคะเด็กๆ เกมนี้นะคะ ให้เด็กๆเรียงภาพจากใหญ่ไปเล็กนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อแรกนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่านักวิทยาศาสตร์รูปใดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคะ หมายเลขใดคะ หมายเลข1 หมายเลข2 หรือหมายเลข3คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หมายเลขที่2นั่นเองค่ะ ต่อมาหมายเลขที่เท่าไหร่คะเด็กๆ สังเกตดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ หมายเลขที่1นั่นเอง ต่อมาหมายเลขไหนคะ หมายเลข3นะคะ และสุดท้ายก็คือหมายเลข4นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่2นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตรูปนักบินอวกาศนะคะ รูปไหนใหญ่ที่สุดคะ 1 2 3 4 รูปไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปที่3นั่นเองค่ะ ต่อมารูปที่เท่าไหร่คะ รูปที่2นั่นเอง ต่อมาอีกรูปที่เท่าไหร่คะเด็กๆ รูปที่1นะคะ
และกิจกรรมสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ
และสุดท้ายรูปที่เท่าไหร่คะ
1 นะคะ
รูปที่ 4 นั่นเองค่ะเด็กๆมีเด็กๆคนไหนเรียงได้ถูกทุกข้อบ้างคะ
ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอการทดลองการจมและการลอยนะคะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
2ให้เด็กๆสรุปผลการทดลองการจมและการลอยโดยวาดภาพนะคะ ว่าสิ่งไหนจมบ้าง สิ่งไหนลอยบ้างนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ เด็กๆ คุณครูก็มีคลิปตัวอย่างการทดลองการจมการลอยให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์การจมและการลอยนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หาวัสดุอุปกรณ์ที่จะมาทดลองนะคะ ที่มีอยู่ในบ้านของเราเองนะคะ เด็กๆ คุณครูก็มีหวีนะคะ อุปกรณ์ของคุณครู กุญแจ ช้อน หนังยาง เงินเหรียญ กรรไกร ตะเกียบ แล้วก็หลอดนะคะ เด็กๆที่คุณครูจะนำมาทดลองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลอด จะลอยหรือจะจมคะแอ้วหลอดลอยนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาดูกันตอนนี้นะกุญแจแล้วกันนะคะเด็กๆเด็กๆคิดว่ากุญแจจะจมหรือจะลอยคะ กุญแจจมนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเป็นหวีนะคะเด็กๆคิดว่าหวีจะจมหรือจะลอยนะ เอ้าหวีจมลงไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะช้อนนะคะเด็กๆเด็กๆคิดว่าช้อนจะจมหรือจะลอยคะ ช้อนจมนะคะเด็กๆต่อไปนะคะหนังยางนะคะหนังยางลอยน้ำนะคะเด็กๆต่อไปนะคะตะเกียบนะคะเด็ก ตะเกียบก็ลอยน้ำนะคะ ต่อไปนะคะเงินเหรียญนะคะเงินเหรียญจมนะคะเด็กต่อไปนะคะสุดท้ายแล้วคือกรรไกรนะคะเด็ก
ดูนะคะว่ากรรไกรจะจมหรือจะลอย ว้าวกรรไกรจมนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆ
มาดูนะคะว่ามีสิ่งไหนบ้างที่จมและสิ่งไหนบ้างที่ลอยนะคะ เด็กๆ สิ่งที่ลอยก็มีหลอดนะคะ หนังยางแล้วก็ตะเกียบนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วน สิ่งที่จมนะคะ ก็มีช้อนกรรไกร หวี กุญแจและเงินเหรียญนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะว่าทำไมบางสิ่งถึงจมและทำไมบางสิ่งถึงลอยคะ
การลอยและการจมขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสิ่งของนั้นๆค่ะ ถ้าของชิ้นไหนที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำของชิ้นนั้นก็จะจม แต่ถ้าของชิ้นไหนที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำของชิ้นนั้นก็จะลอย
เด็กๆ อย่าลืมทดลองแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ